ขออนุญาตไปตัวที่ 3 กับตัวที่ 4 นะครับ ตัวที่ 3 ย่อมาจากคำว่า complexity แปลว่ามีความสลับซับซ้อนนะครับ สลับซับซ้อนหมายถึงอะไรครับ ผลหนึ่งผลนะครับเกิดจากเหตุหลายสาเหตุครับ ซึ่งมันเกิดความสลับซับซ้อนตรงที่ว่าต่อให้แก้ที่เหตุใดเหตุหนึ่งแล้ว ผลยังไม่เปลี่ยนครับ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจครับของ complexity คือมันทำให้หลักคิดหลักการอันหนึงในการบริหารจัดการไม่สามารถใช้งานได้ หลักนั้นก็คือหลักการของสิ่งที่เรียกว่า 80-20 หรือหลักการที่เรียกว่า critical few คือสมัยก่อนแล้วครับ เรามองว่าเหตุปัจจัยมีแค่ 20%แต่ส่งผลถึง 80%ฉะนั้นถ้าเกิดเราบริหาร 20 ได้ ผล 80%ก็จะถูกเปลี่ยนถูกไหมครับ นั่นคือ critical critical แปลว่าสำคัญ few แปลว่าน้อยๆ critical few ก็คือบริหารสิ่งที่สำคัญและมีปริมาณน้อยๆ มันคือหลักการที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราใช้ก่อนที่จะมี complexity พอมี complexity ครับ บอกได้เลยครับ critical few ใช้ไม่ได้ หลักการ 80-20 ใช้ไม่ได้ครับ มันทำให้โลกเรามีความสลับซับซ้อนที่เพิ่มขึ้น และส่งผลให้การทำงานมีความยากลำบากมากขึ้นครับ และนั่นแหละครับก็คือการที่อยู่สถานการณ์ที่เป็น complexity ก็คือกลายเป็นว่าเหตุปัจจัยมีหลายเหตุ ส่งผลให้ผลที่เกิดขึ้นมีผลกระทบอยู่ผลเดียว หรือแค่ผลน้อยๆ เหตุมากกว่าผล นั่นแหละครับคือ complexity